โอเค สวัสดีเพื่อนชาว Escape from Tarkov นะครับ แล้วก็ เพื่อนๆมือใหม่ทุกท่านนะครับ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยผมมาอธิบายในเรื่องของระบบเกมคร่าวๆก่อนนะครับว่า อย่างเช่นว่ามือใหม่นะครับ ว่าระบบเกมภายในเนี่ย ของ Escape from Tarkov เนี่ยเป็นยังไง ซึ่งก่อนอื่นเนี่ยก็คือเกมนี้มัน ต้องพูดว่ามันยังไม่ค่อยนิยมกันในประเทศเรานะครับ เพราะว่าเนื่องด้วย ระบบเกมที่มันเล่นยากนะครับ แล้วก็ต้องใช้ความจำที่เป็นแบบว่าจำเยอะจริงๆครับ แล้วก็เป็นแนว เกมหรือว่าราคาเกมเนี่ยที่มันสูงนะครับ ราคาเกมก็สูงกว่าเรื่องนะครับ ซึ่งเกมนี้เนี่ยมันเป็นเกมแนวที่เราเอาตัวชีวิตรอดในแต่ละ map นะครับ ซึ่งอันดับแรกเนี่ยต้องไปดู map ก่อนที่มีนะครับ ก็คร่าวๆก็จะเป็น Interchange นะครับ Custom นะครับ Factory Woods แล้วก็ Reserve นะครับ Lighthouse เนี่ยเป็น map ที่มาใหม่ แล้วก็ Shoreline นะครับ ซึ่งระบบเกมเนี่ยมันจะเป็นเกมคล้ายๆ เรา ลงไปเล่นแล้วก็หาของ นะครับ เพื่อนำของในสิ่งนั้นเนี่ย มาขายนะครับผมแล้วก็มาทำ quest นะครับ quest เนี่ยปัจจุบันเนี่ย พูดถึงเรื่องของ quest นะครับ quest เนี่ยจะมีทั้งหมด เริ่มต้นหลักๆนะครับ ก็จะมีของ ปาปอของ Therapist นะครับของสเกียแล้วก็ของ Peacekeeper นะครับของ Mechanic นะครับของ Ragman นะครับแล้วก็ของ Jaeger นะครับ ซึ่งแต่ก่อนเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องทำ quest ก็ได้ แค่เราปลดล็อก flea market นะครับ flea market เนี่ยก็คือสามารถซื้อของในตลาดได้นะครับ ซึ่งเงินที่เรามีเราก็สามารถซื้อได้ โดยไม่จำเป็นต้องทำ quest อะไรต่างๆนี่มันยุ่งยากแต่ปัจจุบันเนี่ยก็คือมีการ ต้องทำ quest เพื่อแลกเพื่อปลดล็อกของนั้นๆนะครับ ที่เราอยากจะซื้อหรือว่าจะเป็นต้องใช้ นะครับในการเล่นนะครับผม ก็หลักๆเนี่ยผมแนะนำว่าเล่นเริ่มต้นเนี่ยเราไม่ต้อง ไปแต่งเต็มหรือว่าอะไรมากมายนะครับ ก็เอาของที่เรามีเนี่ย ลงไปฟาร์ม แล้วก็เอาชีวิตรอดในแต่ละ map นั้นให้ได้นะครับ หาของจริงๆแล้วของทุกอย่างมันสามารถขายได้นะครับ หลักๆเนี่ยผมก็อยากให้มาทำ quest ก่อนนะครับ ซึ่งเราเลือกเข้ามาของเลือกมาของ trader ของแต่ละคนนะครับ จะมีคำว่า task อยู่ตรงนี้นะครับ มันจะเป็น quest ให้เราทำเลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะโชว์แต่ละ quest ที่ผมทำเสร็จแล้ว นะครับ ก็จะมี quest ที่ผมยังทำไม่เสร็จอะไรบ้างอะไรครับขี้เกียจช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่น นะครับ ซึ่งระบบเกมเนี่ยเราจำเป็นต้องทำ quest เพราะว่าเรามันจะได้ EXP เยอะแล้วก็ได้ของ ตาม trader ที่เขาให้มานะครับ มันจะเป็นของรางวัลนะครับ แล้วก็ได้ EXP ที่มันเยอะมากนะครับ ซึ่ง จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราเล่นแต่ละ raid เนี่ย เราเอาชีวิตรอดหรือว่าเรา kill ได้เยอะนะครับก็อาจจะได้ EXP ที่มัน เยอะขึ้นนะครับ แต่ถ้าเราทำ quest ไปด้วย EXP แต่ละ raid เนี่ย 5,000 บางทีเราเล่นไม่ถึงด้วยซ้ำนะครับ เราเล่นไม่ได้ เราก็เลยจะเป็นต้องทำ quest ซึ่ง quest แต่ละ quest เนี่ยก็คือมันจะมีสอนใน YouTube อยู่แล้วนะครับ มี เพื่อนๆ พี่ๆที่เขาทำช่องเขาสอนรายละเอียดการทำ quest แต่ละ quest ให้ดูอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเกมนี้เนี่ยมันจะไม่ค่อยมีคนมาสอนกัน เพราะว่ามันเป็นที่นิยมน้อยในประเทศเรานะครับ ก็อาจจะมีเพื่อนในกลุ่มเดียวกันนะครับ ในการที่จะแลกเปลี่ยนหรือว่าให้ข้อมูลต่างๆในเกมนะครับ ซึ่งมันจำเป็นมากที่เราต้องหาตี้นะครับ อันดับแรกเราก็คือเป็นการทำ quest ครับ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยก็คือตลาดเนี่ย หรือ flea market เนี่ยก็คือตลาดที่เราสามารถซื้อของทุกอย่างได้เนี่ย มันจำเป็นต้องเราต้องถึงเวล 15 เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยมันจะเป็น เวล 10 ก็สามารถปลดล็อกตลาดแล้วก็ซื้อของในตลาดได้นะครับ แต่ เริ่มต้นเนี่ยเราไม่สามารถซื้อของในตลาดได้ แต่เราก็ยังสามารถซื้อของตาม trader ได้ อาจจะเป็น ของป้านะครับ ของจะเป็นซึ่งมันจะเป็น ยานะครับ ก็จะเป็นเวล1จะเป็นของเวล1ที่เราสามารถซื้อได้ อาจจะแลกมาด้วยเงินที่เรามีนะครับ เพราะว่าส่วนมากแล้วเนี่ยการเล่นเนี่ย เราใช้ Scav Play อยู่แล้วเอ้ย Scav <laughs> พูดถูกแล้ว Scav ในการเล่นอยู่แล้ว เพราะว่ามันมีปืนให้เรานะครับ เราเล่นเสร็จปุ๊บเราหาของในนั้นออกมาได้ แล้วก็รอประมาณ 15 นาที แล้วก็เล่นต่อได้อีก นะครับ แต่ว่าเวลาในการเล่นเนี่ยมันจะน้อยนิดนึง เพราะว่า ถ้าเกิดเราเอา Scav ลงเนี่ย มันจะมีเวลาในการเล่นใน raid ประมาณ 10 กว่านาที ถ้าเราไม่เล่น map Woods นะครับ map อื่นที่มันกว้างๆหน่อยก็อาจจะ เวลาก็อาจจะให้เล่นเยอะนะครับ แต่ข้างต้นแล้วเนี่ยก็คือหลักๆในเกมที่เราต้องรู้เนี่ยก็คือทางออกนะครับ ทางออกแต่ละทางออกเนี่ยก็คือจะมีช่องผมก็มีนะผมก็ทำไว้แล้วนะครับ ว่าอันดับแรกเลยการเล่นในเกมนี้เนี่ยคือ เอาชีวิตรอดหาของนะครับ เราต้องรู้ว่าแบบเนี้ยของจุดไหนมัน drop นะครับ หรือจุดไหนมันมีกล่องที่เราสามารถเปิดและนำของสิ่งนั้นเนี่ยมาขายได้อะไรประมาณนี้ครับ ระบบเกมก็มีไม่เยอะครับ ก็ อันแรกที่ผมอธิบายไปก็คือการทำ quest นะครับ การทำ quest แล้วก็การเอาชีวิตรอดในแต่ละ raid เราต้องรอดเท่านั้นนะครับ ซึ่ง มาในส่วนของ item นะครับ item เนี่ย จะมี 2 รูปแบบนะครับ แต่ละชิ้นเนี่ยมี 2 รูปแบบ รูปแบบหนึ่งก็คือมี found village ก็คือเห็นตรงไอ้นี่ไหมฮะ ไอ้ติ๊กถูกนะครับ ติ๊กถูกเนี่ยจะเราสามารถขายในตลาดได้ แล้วก็สามารถเอาไปส่ง quest ได้นะครับ แต่บาง item เนี่ยไม่มีติ๊กถูกอย่างเช่นผมยกตัวอย่างเช่น ยกตัวอย่างเป็นอะไรดีของที่ผมมีเป็นกระสุนนี้แล้วกัน นะครับ เห็นไหม อันนี้มันจะมีติ๊กถูกก็คือ found village อันนี้จะไม่มีนะครับ อันที่ไม่มีเนี่ยก็คือ เราเก็บของไว้ในคอนเทนเนอร์นะครับ หรือว่า pouch นะครับ ผมเรียกถูกหรือเปล่านะ หรือว่าคอนเทนเนอร์แกมมาอะไรฮะ อาจจะ เดี๋ยว มันมีเรื่องอธิบายเยอะนิดนึง คลิปนี้ผมอาจจะทำยาวนิดนึงนะครับ ก็มันจะมีของที่ found village ก็คือ เรามีชีวิตรอดกลับมานะครับ แล้วก็เอาหมายถึงว่าเราออกจากแบบได้แหละ นะฮะซึ่งการออกจากแบบเนี่ยก็คือเราจะ เดินไปปุ๊บได้ของปั๊บแล้วก็หาทางออกอย่างนี้ไม่ได้นะครับ เราต้องมีการเอาชีวิตรอดหรือว่าอาจจะมีการต่อสู้นิดนึงนะครับ ยิงนิดนึงยิงได้ยิง scav อะไรก็ยังดีครับ found village เนี่ยเราสามารถขายได้โดยการคลิกขวาแล้วก็เลือกตัวนี้ฮะ ปึ๊บ เห็นปะมันจะขึ้นมาหน้าตลาดเลย จะมีราคาที่ต้องการใส่ที่เราจะขาย ก็คือเม็ดหนึ่งเนี่ย200กว่าบาท ประมาณนี้ครับในการ นำ item ส่วนนั้นมา บางทีเราเอาชีวิตรอดเนี่ยเราเก็บของไว้ในคอนเทนเนอร์เรานะครับ เราออกมาแล้วเนี่ย โดยที่เราไม่ตาย มันก็จะติ๊กถูก found village ให้ เราก็สามารถเอาไปส่ง quest ได้ แล้วก็ เอาไปขายได้นะครับ แต่ว่าอีกกรณีหนึ่งนะครับ ของที่ไม่ found village ก็คือเราเก็บไว้ในคอนเทนเนอร์ เราตายปุ๊บ เราออกมาของก็ยังอยู่ในคอนเทนเนอร์ใช่ไหมฮะ แต่ว่ามันไม่ found village ซึ่งเราไม่สามารถขายในตลาดได้ นะครับ แล้วก็ไม่สามารถที่จะส่ง quest ได้ นะครับ เพราะฉะนั้นเรา จำเป็นต้อง ของสิ่งนี้เนี่ยก็สามารถไม่ใช่ว่าไม่มีค่านะครับ แล้วก็เอาไปขายให้ trader ได้ อย่างเช่นว่า ขายให้ปาปออะไรอย่างนี้ก็ได้ ขายให้ปาปอนะครับ เลือกเลยว่าขายเท่าไหร่ ขายได้เลยนะครับ ไม่ใช่ว่าเรา เก็บของไว้ในคอนเทนเนอร์เราตายใน raid เราเอาของมาแล้วของไม่มีค่ามันไม่ใช่นะครับ เราสามารถเอามาขายกับ trader ได้นะครับ ในเรื่องของก็จะเป็นอย่างนี้ทุกอย่างทุกชิ้นที่เราฟาร์มได้ครับผม มีทั้ง found village แล้วก็ไม่ found village ซึ่ง found village เนี่ยก็คือเราสามารถเอาชีวิตรอดมาได้ แล้วก็เอาของนั้นๆเนี่ยออกมาได้ก็จะมีติ๊กถูกให้ found village นะครับ ต่อไปก็จะเป็น จำพวกของที่จำเป็นในการลง raid นะครับ ก็จะเป็น ยานะครับ ยาเนี่ยมีหลายประเภทครับผม ซึ่งเราสามารถเลือกได้เลยว่าจะถนัดประเภทไหนนะครับอย่างเช่นในการแต่งตัวเดี๋ยวผมแต่งตัวให้ดู ผมไม่มีของเลยสิ ก็จะเป็น tactical เล็กก็คือเหมือนตัวสะพายที่เราสามารถเก็บของได้ในแต่ละช่อง นะครับ ต่อไปก็จะเป็นเกราะ ซึ่งสิ่งที่ขาดไม่ได้เนี่ยก็คือเป็นหูฟังนะครับ หูฟังเราจะเป็นต้องใส่จริงๆ เพราะว่า ในการเล่นเกมเนี่ยมันจะมีเสียงลมค่อนข้างแรงนะครับ เราก็จะเป็นต้องมีหูฟังไว้นะครับ หูฟังแต่ละประเภทเนี่ยก็แตกต่างกันไปนะครับ แต่ถ้าเป็นหูฟังที่ผมแนะนำเนี่ยก็ เป็นตัวนี้ หูฟังตัวนี้นะครับ ซึ่งหูฟังตัวนี้เนี่ย ก็ไม่ราคาไม่แรงแต่ว่ามันเสียงมันโอเคก็ผมก็ชอบใส่ตัวนี้แล้วก็ เป็น ไม่ใช่สิ เอ้ยหูฟังอีกตัวหนึ่งอยู่ตรงไหนวะสเกียร์ป่าวะ ก็เป็นหูฟังตัวนี้นะครับ ราคาถูกมาก 13,000 เสียงจะชัดเจนมาก เสียงดังมาก ฟังตัวนี้ นะครับ ซึ่ง ของที่เราจำเป็นต้องใช้ในการลง raid นะครับ ก็จะมีหนึ่งเลยที่ผมอธิบายถึง เรื่องยานะครับ ยาก็จะมีหลายประเภทให้เราเลือกใช้นะครับ อันนี้จะเป็นพวกเข็มสตินนะครับ ก็จะมี ยาในการฮิวเลือดนะครับ การบาดเจ็บต่างๆเนี่ยก็จะมีแยกออกไปนะครับ อันที่2ก็คือตัวด้ามขา ผมพูดในแนวที่เราเข้าใจง่ายแล้วกันนะครับ อันต่อไปเนี่ยก็คือจะเป็น ยาแก้ปวดหรือว่า painkiller นะครับ ยาแก้ปวดเนี่ยก็มีหลายประเภทครับ จะเป็นแบบว่าแบบ ซองอย่างนี้ก็มีนะครับ แบบเม็ดอย่างนี้ก็มี หรือว่าจะเป็น อะไรนะ เป็นยาหม่อง นะ เป็นยาหม่องนะครับผม ยกตัวอย่าง painkiller เป็นยาหม่องวัสลีน <laughs> วัสลีนไม่ใช่ยาหม่อง เป็นวัสลีนนะครับ เป็น ยาเม็ดนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวนะ มันต้องเข้า flea market อันนี้จะเป็นยาหม่อง นะครับ ยาหม่องเนี่ยเราตัวนี้เนี่ยจะมีบรรจุอยู่10ชิ้นนะครับเราสามารถ ใช้ได้ประมาณ10ครั้งนะครับ เป็นยาหม่องตัวนี้ซึ่ง เรา ยาพวกนี้เนี่ยยาพวกแก้ปวดเนี่ย มันจะมีผลก็ต่อเมื่อ ไม่ใช่มีผลสิก็คือความจำเป็นที่ต้องใช้ก็ต่อเมื่อเราโดนยิงนะครับ ถ้าเราโดนยิงบริเวณขานะครับ จะ ถ้าโดนยิงมากๆเนี่ยทำให้ขาเรามันเกิดอาการดำซึ่งเขาเรียกว่าขาดำ นะครับเราจะเดินกระเพกกระเพกแต่เราจะไม่สามารถวิ่งได้มันจะเป็นการเดินกระเพกนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเรา กิน painkiller เข้าไปกินยาแก้ปวดเข้าไปนะครับไม่ว่าชนิดไหนนะครับเราก็สามารถวิ่งต่อได้ คือเราวิ่งหนีไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถวิ่งต่อไปได้นะครับเพื่อหลบแล้วก็ทำการผ่าตัดนะครับ มันจะเป็นประมาณนี้ นะครับ ก็ผมอธิบายไปแล้วในเรื่องของตัว ยาที่ใช้ฮิวเลือดนะครับแล้วก็เป็นการ เป็น painkiller ยาแก้ปวดในกรณีที่เราขาดำหรือว่า เราเดินกระเพกนะครับ แล้วก็ต่อไปจะเป็นการผ่าตัดซึ่งอุปกรณ์ผ่าตัดก็มีอยู่2ชนิดครับเป็น2ชนิดนะครับถ้าเกิดว่าเราขาดำเนี่ยเราก็สามารถ ใช้ไอ้ตัวนี้ผ่าตัดได้นะครับซึ่งในเลเวลเริ่มต้นเนี่ยก็จะหาซื้อง่ายหาง่ายนิดนึง แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราสามารถซื้อของในตลาดได้ผมก็แนะนำว่าให้ใช้เป็นตัวนี้ นะครับเพราะว่าบางกรณีเนี่ยเราอาจจะลืมเอาตัวดามขาไปด้วยซึ่ง ถ้าเกิดว่าเราตกจากที่สูงนะครับเกิดการกระดูกหักนะครับ เราสามารถใช้ตัวนี้เนี่ยดามขาได้ นะครับ ดามขาไปได้นะครับ ซึ่งมันจำเป็นมากเราต้องเอาไปลงเลทด้วยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรามีตัวนี้อยู่แล้วนะครับตัวผ่าตัดใหญ่อยู่แล้วนะครับเราไม่จำเป็นต้องเอาตัวนี้ไปก็ได้ครับ เราใช้ตัวผ่าตัดใหญ่เนี่ยผ่าตัดขาได้เลยนะครับ เพราะว่าในกรณีถ้าเกิดว่าขาหักนะครับในกรณีที่เราตกจากที่สูงแล้วขาหัก อะไรประมาณนี้ เราสามารถใช้ตัวผ่าตัดใหญ่เนี่ย ผ่าตัดได้ผ่าตัดให้กระดูกมันไม่หักได้อะไรเงี้ยก็สามารถเดินต่อได้ แต่ว่ามันจะอาจจะใช้เวลาในการผ่าตัดนิดนึงแต่ว่าถ้าเราเกิดว่าเราขาหักเนี่ยเราใช้ตัวนี้ดามขา ก็ใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับ ไอ้ตัวนี้เนี่ย แค่ผ่าตัดในกรณีขาดำเท่านั้นนะครับไม่สามารถผ่าตัดตอนที่กระดูกแตกได้กระดูกหักหรือว่าขาหักได้นะครับ ก็จะมีประมาณนี้ในการผ่าตัดนะครับ ต่อไปเนี่ยจะเป็นการ ซึ่งมันมีการอัปเดตมานานแล้วแหละ ก็คือเป็น ตัวนี้ยาตัวนี้ก็คือตัวห้ามเลือดนะครับ เขียนมาห้ามเลือด นะครับ คาร์ล็อกบีนะครับ สามารถห้ามเลือดได้นะครับ ในกรณีที่เราโดนยิงเข้าเนื้อเข้าอะไรต่างๆ ที่มันมีเลือดตก เลือดใหญ่ตกก็คือเราจะมองบนพื้นจะมีเลือดเราหยดตามเป็นทางเลยครับ แล้วก็เลือดในตัวเราเนี่ยก็ลดลงเรื่อยๆด้วย ซึ่งมันอันตรายนะครับ เราจะเป็นต้อง ห้ามเลือดไว้ก่อนนะครับ ห้ามเลือดใช้ตัวนี้ในการห้ามเลือดนะครับ ใช้ตัวนี้ในการห้ามเลือดนะครับ แต่หลักๆเลยก็คือ เราพกยาไปเนี่ย จะพกเป็น iFAC ก็ได้ครับ หลักๆ หรือว่าไอตัวนี้ก็ได้ จะให้ยาเราเยอะเพราะว่าเราเล่นใหม่ๆเนี่ยเราอาจจะโดน scav ยิง อาจจะโดนคนนี้นู่นนี่นั่นยิง เพราะว่า skill ในการเล่นเรายังไม่เก่งพออะไรประมาณนี้ อันนี้ผมยกตัวอย่างนะครับ พกตัวนี้ไปด้วยก็ได้ แต่ พกตัวห้ามเลือดไปด้วยก็ดีนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเลือดตกเราไม่มีที่ห้ามเลือดเนี่ย เราฮิวไปก็ตาม มันก็ เลือดก็ยังลดอยู่ดีประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ก็จะเป็น หลักๆยาในการใช้แล้วก็ ยาแก้ปวดในกรณีที่เราขาดำแล้วเราไม่มีเวลาที่ต้องไปนั่งผ่าตัดอะไรเงี้ยครับ เราต้องใช้ยาแก้ปวดกินไปก่อน แล้วก็ค่อยไปผ่าตัดทีหลังนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ในการปฐมพยาบาลนะครับ แล้วก็ สิ่งที่เราไม่สามารถผ่าตัดได้นะครับ ก็จะเป็นหัวนะครับ เป็นหน้าอกนะครับสองจุดนี้เราไม่สามารถผ่าตัดได้นะครับ เราจะเป็นต้อง ให้2จุดนี้เนี่ยมันปลอดภัยไว้ก่อน แน่นอนว่าเราต้องจะเป็นต้องใส่เกราะในการไปเล่นนะครับ แล้วก็ ใส่ หมวกนะครับ เพื่อป้องกันการ headshot แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็มีกระสุนที่มันเจาะเกราะได้ ถ้าโดนหัวนัดหนึ่งเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์รอดแค่ 1% นะครับ แต่บางกรณีก็เคยเจอนะ โดนระเบิดเข้ามาระเบิดแตกใส่ต่อหน้าเนี่ย แต่เราไม่ตายแต่หัวดำอะไรเงี้ย ผมก็เคยเจอมาแล้ว เราผ่าตัดไม่ได้ เราต้องจำเป็นต้องกิน painkiller ตลอดเพื่อไม่ให้ ตัว ละครเราเนี่ยมันร้องนะครับ เพราะว่าในการเจ็บปวดเนี่ยมันจะมีการร้องเกิดขึ้น แล้วก็มีเสียง ประมาณนี้นะครับ ก็หลักๆก็จะมีประมาณนี้แหละครับ ต่อไปมันจะเป็นในจำพวก เขาเรียกว่าเข็มฉีดยา Stim มั้งผมเรียกประมาณนี้นะ แต่ที่ผมใช้ก็คือเป็นเข็มเหลืองนะครับ เพราะว่ามันจะช่วยฮิวเราขึ้น แต่ว่าอาจจะมีเข็มอื่นๆที่มัน ช่วยได้เยอะนะครับ อาจจะเป็นเข็มที่แบบว่าเราแบกของ 50 กิโลเนี่ย โดยที่ stamina เราไม่สามารถ up เพิ่มได้เลย ก็จะมีเข็มที่สามารถทำให้เราเนี่ย วิ่งต่อได้ แล้วก็ stamina เราลดน้อยที่สุด จะมีเยอะครับผม ในเข็มแต่ละอันนะครับ คุณสมบัติมันค่อนข้างละเอียด แต่ผมก็ไม่เคยใช้หรอกครับ ผมก็ใช้หลักๆแค่ เข็มเหลืองมอร์ฟีนนะครับ มอร์ฟีนก็ใช้เหมือน painkiller แหละครับ คุณสมบัติคล้ายๆกันนะครับ เพราะว่าจำเป็นต้องใช้มอร์ฟีนก็ต่อเมื่อเรามีการปะทะระยะใกล้ระยะประชิด ซึ่งมันมีระยะเวลาที่เราไม่สามารถที่จะ แบ่งเวลาเนี่ยไปป้ายวัสลีน หรือว่าไปกิน painkiller หรือว่าไป ทายาหม่องนะครับ ซึ่งเราปักเข็มมอร์ฟีนปุ๊บปักปุ๊บไม่กี่วิ เราลุยต่อได้แล้วนะครับ ซึ่งมอร์ฟีนเนี่ยจะเป็นการใช้ในกรณีฉุกเฉินนะครับ เข็มพวกนี้ คือไม่ว่าเข็มไหนครับ ก็จะใช้ในกรณีฉุกเฉินทั้งนั้นนะครับ สามารถใช้ในกรณีฉุกเฉินนะเช่นว่าเราโดนระเบิดเราไม่ตายแต่ทั้งตัวนี่แดงนะครับ เราก็ใช้เข็มตัวเนี้ย ฉีดเข้าไปมันก็จะค่อยๆเพิ่มเลือดให้เราทีละนิดทีละนิดทีละนิดนะครับ แต่ก็จะมีเข็มหนึ่ง ที่มันเพิ่มเลือดให้เรา แต่ว่ามันจะใช้เวลาเพิ่มรวดเร็วขึ้นกว่านี้ แต่ว่านี่ก็คือ มันราคาไม่แพง ซึ่งผมสามารถ craft เองได้อะไรผมเลยใช้เป็นเข็มนี้นะครับ หลักๆที่ผมอธิบายมาก็คือระบบเกมในการเอาชีวิตรอดในการแบกของมาเราต้อง ไม่ใช่ว่าของในคอนเทนเนอร์แล้วเราตาย เราสามารถใช้ของในสิ่งนั้นขายได้ไม่ใช่นะครับ ก็คือถ้าเกิดว่า เรามีของในคอนเทนเนอร์แล้วเนี่ยเราตายนะครับ ของก็จะไม่สามารถขายในตลาดได้นะครับ แล้วก็ไม่สามารถส่ง quest ได้นะครับผม ต่อไปแล้วก็เป็นการเอาชีวิตรอดนะครับ ลงแต่ละ raid เนี่ยอยากให้เล่นนานๆนิดนึง ไม่ใช่ว่าได้ของแล้ว วิ่งออกเลยก็คือของก็จะไม่ฟาวิเลตให้นะครับเราต้องมีการปะทะนิดนึงในการหรือว่ายิง scav สักตัวหนึ่งก็ได้ให้ EP เราขึ้นอะไรอย่างงี้ฮะ ก็เราก็จะได้ของสิ่งนั้นมาขายหรือว่าทำ quest ก็ได้นะครับ แล้วก็จุดหนึ่งแต่ละ map เนี่ยอยากให้เรียนรู้ว่าทางออกอยู่ทางไหนนะครับ เราเกิดจุดไหนออกจุดไหนได้บ้าง เงื่อนไขในการออกเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ เพราะว่า แต่ละทางออกเนี่ยก็จะมีเงื่อนไขในแต่ละ map เนาะบาง map ก็อาจจะใช้ scav กับ PMC นะครับออกร่วมกันหรือว่าอาจจะต้องถอดกระเป๋า ถึงจะออกได้อะไรอย่างนี้ครับ หรือว่าต้องถอดเกราะถึงจะออกจุดนี้ได้ แล้วก็อาจจะมีอุปกรณ์เพิ่มเติมนิดนึงที่เราต้องมี เช่นว่ากุญแจนะครับ กุญแจ ถ้าเป็นแบบ reserve เนี่ยก็จะใช้เป็น paracord แล้วก็RR นะครับ ผมให้ดูว่า RR เป็นยังไง เนี่ย RR นะครับ อยากได้ก็เอา 3 สิ่งนี้มาแลกเอานะครับ แต่ผมก็ไม่ค่อยได้เล่น map พวกนั้นเท่าไหร่นะครับ ส่วนมากก็จะเล่นแต่ custom นะครับ map อื่นๆเนี่ยก็จะเป็นการทำ quest มากกว่า ซึ่งผมก็เลยไม่ ใน patch นี้เนี่ยผมก็เลยไม่จำเป็นต้องใช้ RR เพราะว่าปกติผมก็ หา RR เป็นอันดับแรกอยากได้ RR นะครับ ก็จะมีประมาณนี้ครับผมการหาของนะครับ การเอาชีวิตรอดแต่ละ raid นะครับ การ ปฐมพยาบาลนะครับ แล้วก็การใช้ยาต่างๆนะครับ ต่อไประบบเกมที่ผม ยังไม่อธิบายก็คือเป็นเรื่องของ Hideout นะครับ Hideout เนี่ยก็คือฐานของเราไว้แหละนะครับ Hideout เนี่ยจำเป็นต้องทำนะครับ เพราะว่า มันมีหลายอย่างนะ เดี๋ยวผมพยายามเรียบเรียงคำพูด <coughs> Hideout จริงๆแล้วมันก็ผมก็ยังทำไม่จบนะครับ แต่หลักๆก็คือ ของที่ทำเสร็จแล้วก็จะมีเราสามารถ craft ได้นะครับ เราไม่จำเป็นต้องอย่างเช่นว่าพวกแฟลชไดรฟ์เราต้องส่ง quest หรือว่าอะไรต่างๆที่เราต้องส่ง quest เนี่ยเราไม่สามารถที่จะหาตาม raid ได้ เพราะว่ามันหายากนะครับ เราก็สามารถมาทำ hideout เนี่ยเพื่อ craft ของสิ่งนั้นได้นะครับ หลักๆก็คือ hideout ต้องทำหมดแล้ว เพราะว่าบาง อุปกรณ์ที่เราอยากได้เนี่ยมันไม่สามารถซื้อได้หรือว่าไม่สามารถหาได้ง่ายนะครับ เราก็ต้องจำเป็นต้องทำนะครับ อย่างเช่นว่า stash เนี่ยเป็นกล่องหรือว่าเป็น ช่องเก็บของเนี่ยเห็นไหม ที่ผมทั้งหมดเนี่ยก็คือเป็นแพ็ค เราไม่จำเป็นต้องอัพเลย แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครใช้ แพ็ค standard เนี่ยก็มันจะให้อัพ เป็นช่องเก็บของของเรานะครับ ก็หลักๆทุกอย่างเนี่ยมันจะให้คุณสมบัติก็คือเราสามารถ craft ของได้ นะครับ craft อาหาร craft ยานะครับ แล้วก็สามารถเพิ่มอะไรนะ สามารถช่วยในเรื่องของการเหนื่อยง่ายนะครับ อาการหิวง่าย นะครับ ก็ถ้าเราอัพ hideout ไปเยอะเนี่ยก็สามารถช่วยให้เราถึกขึ้นอะไรประมาณนี้ มันจะมีคุณสมบัติต่างๆอยู่นะครับ แตกต่างกันไปแต่ข้างต้นเนี่ยก็คือในการเล่นเนี่ยก็คือเราต้องอัพ hideout ไปด้วยนะครับ แล้วก็หาของไปด้วยทำ quest ไปด้วย หลักๆเนี่ยก็คือทำ quest นะครับจำเป็นมากนะครับ เพราะว่าเงื่อนไขในแต่ละอย่างที่เราต้องมีเนี่ยก็คือ ต้องทำ quest แล้วก็นำของที่ได้เนี่ย ไปขาย นะครับ ก็สรุปสั้นๆนะครับ ในการเล่น Escape from Tarkov เนี่ยก็คือ เป็นเกมที่ถือปืนยิงกันนั่นแหละครับ ถึงแม้เรามีตี้ไปตี้ด้วยกันเนี่ย เราจำเพื่อนไม่ได้แล้วก็มีการยิงเพื่อนก็มีครับ เป็นเรื่องปกติของเกมนี้ครับ ก็คือการเอาตัวรอดในแต่ละ map นะครับ แล้วก็การทำ quest การปฐมพยาบาลนะครับ การทำ hideout นะครับผม แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องเนี่ยก็เป็นการ กินอาหารนะครับ เพราะว่าเราจะมีการหิวข้าวหิวน้ำนะครับ มี 2 ประเภท คือข้าวกับน้ำ นะครับ ทางที่ดีก็คือพกไว้ก็ดีอะไรประมาณนี้ เพราะว่าถ้าเกิดเราหิวข้าวเราก็จะ เกิดการ ตายได้อะไร ประมาณนี้ครับผม ก็ระบบเกมของ Escape from Tarkov เนี่ยก็มีประมาณเท่านี้ครับผมคร่าวๆประมาณเท่านี้ ส่วนเพื่อนๆที่ มีความรู้หรือว่ามีทริคอะไรก็สามารถแบ่งปันได้นะครับ ถ้าเกิดว่าข้อมูลไหนผม พูดผิดหรือว่า ให้คำตอบ ไม่ละเอียดอะไรยังไงก็ต้องประทานโทษด้วยนะครับผม ก็ยังไงถ้าเกิดว่า อยากให้ผมทำคลิปแนวเกมนี้เนี่ยเป็นคลิปแนวไหนก็คอมเมนต์มาบอกผมได้นะครับ ก็จะพยายามที่จะหาข้อมูลมาให้นะครับ แต่คร่าวๆก็คือระบบเกมนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมส่วนเพื่อนคนไหนที่เล่นเกมนี้อยากจะหาเพื่อนนะครับ เดี๋ยวผมมี Discord ของทาง Community ของ Thailand ของเรานะครับ ทิ้งไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ แล้วก็จะมีกลุ่ม Facebook นะครับ ของเกมนี้ด้วยนะครับ เผื่อเพื่อนๆหาข้อมูลก็เข้าไปสอบถามได้ ใน กลุ่มนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ผมก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ในการอธิบายระบบเกมคร่าวๆว่า Escape from Tarkov เนี่ยมันเป็นเกมแนวไหนนะครับ ก็อย่างที่ผมอธิบายไปนะครับ เป็นแค่เกมฟาร์มของแล้วก็เอาชีวิตรอดจาก map นั้นมาแล้วก็เอาของไปขาย แล้วก็ทำ quest เล่นแค่นั้นนะครับผม ก็ลองมาเล่นดูครับผม สำหรับเพื่อนๆที่ มือใหม่นะครับบางทีเล่นไปแล้วมันเบื่อมันเล่นยากเกินไปอ่ะก็เลิกเล่นไปเลยขายดีอะไรเงี้ย ก็อยากจะลองสู้สักลองเล่นสักครั้งหนึ่ง นะครับจริงๆเกมมันก็สนุกดีครับผมมันท้าทายดีนะครับ แต่ว่าอาจจะเล่นยากนิดนึง อาจจะโมโหในตอนเราโดนยิงตายอะไรเงี้ยมันเจอกันทุกคนครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมก็ถ้าเกิดว่า ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็กดติดตามให้ช่องผมด้วยนะครับ เดี๋ยวไงเราเจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณมากครับ